สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ดวงเปลี่ยนไปตามดาวที่ย้ายในเดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ในเดือนนี้จะมีดาวย้ายทั้งหมด ห้า ดวง ดาวดวงแรกที่ย้ายคือดาวพุธหมายเลขสี่ ดาวเกตหมายเลขเก้า ดาวศุกร์หมายเลขหก ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่ง และก็ดาวอังคารหมายเลขสาม ไม่พลาดทุกการทำนาย กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งกันไว้นะ เวลามีดาวดวงไหนที่ย้ายจะแวะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไป ดาวดวงแรกที่ย้ายคือดาวพุธ ย้ายวันที่ หก ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ดาวพุธหมายถึงเรื่องของการพูด การสื่อสาร การเจรจา การมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ ดาวพุธย้ายเข้าตำแหน่งการเงิน ส่งผลในเรื่องของหน้าที่การงาน และตัวคุณเองในความมั่นใจ ช่วงนี้คุณจะหาเงินเก่ง มีความสามารถหารายได้หลากหลายทาง ไม่ว่าจะเป็นที่มาของการเงิน จากการสื่อสาร อินเทอร์เน็ต ออนไลน์ หรือเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน งานคือเงิน เงินคืองาน ช่วงนี้งานของคุณเน้นในเรื่องของการสนทนา การพูด การคุย การเจรจา อย่าลืมนะคะ การพูด การสื่อสารเป็นที่มารายได้ของคุณ หรือมีโอกาสได้งานใหญ่ที่ต้องใช้เงินหมุนจำนวนมากๆ แล้วก็สามารถแปลงทรัพย์สินเป็นเงินได้ด้วยเช่นกัน ช่วงนี้ตัวคุณเองจะเป็นที่มาของเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวการค้า มุมมองที่เปลี่ยนไป เป็นในเรื่องของผลประโยชน์ แล้วก็ให้ระวังด้วยเช่นกัน ตัวคุณเองอาจจะสร้างหนี้สินด้วยตัวคุณเองเหมือนกัน ดาวพุธย้ายรอบสองเข้าตำแหน่งสังคม วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึงวันที่ สอง มกราคม สองห้าหกแปด เกี่ยวกับเรื่องสังคม คนใกล้ชิด เพื่อน พี่น้อง สังเกตช่วงนี้คุณจะชอบพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น มองหาโอกาสใหม่ๆทางสังคม มีเพื่อนมาก รู้จักคนมาก เข้ากับคนได้ง่าย มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ การได้พูด การได้คุย การเจรจากับคนจำนวนมากๆ ทำให้คุณมีโอกาสได้งานโครงการใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ แต่เช่นเดียวกันก็ให้รอบคอบเรื่องเอกสารสัญญา มีโอกาสที่จะเสียหายได้ใครที่ทำงานมีโอกาสผิดพลาดได้ ระวังความเสียหายที่เกิดขึ้นกับงาน เพราะฉะนั้นควรรอบคอบ บางคนก็ถูกแย่งผลงาน หรือปิดทองหลังพระ ดาวดวงถัดไปที่ย้ายคือดาวเกต ย้ายวันที่ เก้า ตุลาคม ถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ดาวเกตหมายถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งทันสมัยเทคโนโลยี การเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ และความคิดที่แปลกใหม่ช่วงนี้ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีเซนส์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเพื่อนอยู่รอบตัว ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ บางทีก็มีเพื่อนที่อยู่ห่างไกล หรือพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ดาวดวงที่ย้ายถัดไปคือดาวศุกร์ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินความรักเพศตรงข้าม ย้ายวันที่ สิบหก ตุลาคม ถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ดาวศุกร์ย้ายเข้าตำแหน่งสังคม ส่งผลในเรื่องของความเจริญ หน้าที่การงาน การเงินและรายได้ ช่วงนี้ตัวคุณเองจะมีความโดดเด่น มีเสน่ห์ในหมู่เพื่อนฝูง และก็เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูง รวมถึงความกระล่อน ความเจ้าชู้ของคุณในช่วงนี้ก็เริ่มทำงานด้วย คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อน หรือที่มาความเจริญของคุณมาจากเพื่อนหรือพี่น้องนั่นเอง ดาวย้ายดวงถัดไป ดาวอาทิตย์ หมายถึงความโดดเด่น ชื่อเสียง ภาวะความเป็นผู้นำ การกล้าคิดกล้าตัดสินใจ แต่มาพร้อมกับความใจร้อน ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ย้ายเข้าตำแหน่งการเงิน ส่งผลในเรื่องของความเสียหาย ช่วงนี้จะตัดสินใจอะไร คิดคำนวณให้รอบคอบก่อน มีโอกาสเสียหายเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สิน หมุนเงินไม่ทัน ชักหน้าไม่ถึงหลัง เพราะฉะนั้นวางแผนเรื่องการเงินดีๆนะคะ ดาวดวงสุดท้ายที่ย้ายคือดาวอังคาร ย้ายวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด ดาวอังคารหมายถึงเรื่องของความขยัน ความคล่องแคล่ว ความมุมานะ แต่ก็มาพร้อมกับความมุทะลุใจร้อน ดาวอังคารย้ายเข้าตำแหน่งโชคลาภ ส่งผลในเรื่องของปัญหาสุขภาพ การเจ็บป่วย รวมถึงสังคมคนใกล้ชิด สิ่งที่คุณเคยลงมือสร้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขยัน ความคล่องแคล่ว ส่งผลให้คุณได้โชคลาภ หรือโชคลาภของคุณจะมาจากคนที่อายุน้อยกว่า โดยเฉพาะผู้ชาย ไม่ว่าไปไหน มักจะมีเพื่อนเพิ่มอยู่เสมอ หรือมีคนมาทำความรู้จักอยู่ตลอดเวลา เช่นเดียวกันให้ระวังความเจ็บป่วย ปัญหาสุขภาพ มาแบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับบางคนที่เจ็บป่วย อาจจะได้เงินประกัน หรือได้รับเงินมรดก ดวงของคุณยังไม่จบแค่นี้ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เกี่ยวกับสิบดาวกำเนิดที่อยู่ในช่องวงกลมของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แตกต่างกันตรงที่เวลาเกิด อยากรู้สิบดาวกำเนิดของตัวคุณเองอยู่ตรงช่องไหน ตำแหน่งไหน อ่านดวงเพิ่ม เช็คลัคนาได้ สแกน คิว อาร์ ฟรี รู้ทันดวง รู้ทันดาว รู้ก่อนตั้งรับก่อน จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆในช่วงชีวิตของตัวคุณเองนะ ไว้มาเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ